แหมอารมณ์ดีจริงๆนะพี่คมสันวันนี้จะไปไหนจ๊ะ
พี่ว่าจะเข้าเมืองไปแต่งหล่อสักหน่อยจ้ะนวลพันธ์
ร้านตัดผมเขาเปิดแล้วเหรอพี่
เปิดแล้วจ้ะพวกร้านเสริมสวยร้านอาหารตลาดนัดและห้างสรรพสินค้าต่างก็เปิดให้บริการแล้วนะแต่ต้องอยู่ภายใต้มาตรการผ่อนปรนของรัฐบาลนะจ๊ะ
อืม แล้วห้องสมุดกับพิพิธภัณฑ์เขาเปิดให้บริการหรือยังคะ
เมื่อเช้านี้พี่ฟังข่าวมาเขาก็เปิดเหมือนกันรวมถึงศูนย์ฟิตเนสศูนย์กีฬาสนามเด็กเล่นร้านนวดร้านสปาก็เริ่มเปิดให้บริการเป็นบางส่วนแล้วนะจ๊ะนวลพันธ์
อืม อืมอย่างนี้เจ้าโควิด สิบเก้า มันจะไม่ระบาดเพิ่มเติมอีกหรอคะเปิดเยอะขนาดนี้
นั่นน่ะสิพี่ก็หวั่นใจอยู่ กลัวคนไทยกาดตกจนโดนโควิดมันน็อกรอบสองนะสิ แต่พี่ก็มั่นใจนะว่าเรามีมาตรการป้องกันได้เป็นอย่างดีถ้าเราช่วยกันทำตามคำแนะนำของรัฐบาลและเอา
อืม
New Normal หรือวิถีชีวิตแบบปกติใหม่ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันพี่ว่าน่าจะโอเคนะ
อืม ดีเลยอย่างนี้น้องก็ไปห้องสมุดเดิมแบบปกติใหม่ได้แล้วนะสิ
อืม
<laughs> ว่าแต่พี่รีบไหม เดี๋ยวนวลพันธ์ขอติดรถเข้าเมืองด้วยคนนะ พี่คมสันสุดหล่อ
<laughs>
กำลังหาคนเลี้ยงข้าวเลี้ยงหนมพอดีเลย
รวมพลังพลเมืองตื่นรู้ ช่วยชาติสู้ภัยโควิด สิบเก้า